यया दया दो पविवान् दो दया दश पवया मा गिकाय मदवा जग दि रोमनो ปเตัจริโดนจิตตวามเนนโดตันชาติบะวตุเตชยมังคารันโปันนันทาปญจกังเวปุตตมัยเอ็มวุณณัตเทรปุจางเกนฑตมะปยานตโปัเถนะเวตินานิตตวาน गो दया जा भवाय जयम् गो जगण राम विजो दे दे मे दे मिधाने दिना

ʻAʻa ʻĭi ʻTāʻāʻu ʻAnkeʻa ʻSriʻa ʻTéʻa ʻPātʰauʻi या मता गिना पता गन गिना भ Uh... ah uh...

Akā vakṣātasa nāmaṁ akeṁ tatāṁ kehi गया <laughs> यो

ปิอนวัจจตานัปะตุยาโรติมนิจังตายวันท่ตัวเจนาสนังปฏิเสวามิกาวเวันเดีรตัาปิตาาัตตัปิทัตตาญาสัมมตวะตาปะติเรตาปิจำปะานางปฏิกาตายยา

राया पथवा जनया निया

นิจันเทนันตนตุปกรจะคจะบวรตุมาตโคนิจัตนิเจวสุญญาศพนิปนะอิมานิเสนาจนามิโัจชนียานิมิมงโตติกายปตวะอิวิญญกะชนียานิตายานิยต เรยอสโรต้าทุกคนจะปวดจะปวดกะรัตตุมมตาปนิจตัวนิจิวสุนยุตสาภปันายัง้ิาจะอยตจะปรต้รวิตนนยอิมากัวทิยอยาปปะวะ ญินิยชายาติอตมาอะมะเจวนิลาวาเจวรามริปุตตานันญาวเทวเทตตปฏิกาตายาอุนตฏิกาตายดานธรมกตวาตาปฏิเรีตนปฏสัภานปฏิกาตายา

Diya <Nicly> pramadariya no ata ya iti pora nanda we na namatiya khami na wa we Matikataya oana, zapatikataya, zamangatawata, zapatirin, zapatamhasa, namatikataya, yawade, wakutumare, zayawinotana,

ตติปปจิตเตนาเป็นนามาจเวกิตดาังภารมะกิจปะตาเวเจวิกาหิตตาปจิตเตนาเป็นนามาจเวกิตาบั สัวังอานจิเนวโคะมังอโเวจเวนโยสะพระมัจาริสรตตนภวัตเดนิปังอจิเตนะเนะาเจเวกิปาภานเพยเมียิเิมนาอนานาา kama yoanea kama पा the brahma